ร้าน MaAt Shop ร้านบริการฟาร์มรวดเร็วโดนใจที่มี map ให้คุณเลือกหลาย map บริการขายผลไม้บริการขายสัตว์เลี้ยงบริการ AFK หรือบริการเติม Robux แถมร้าน MaAt Shop เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden อีกด้วยใครที่อยากได้ฟรีๆเนี่ยต้องติดตามเพจเขาไว้ให้ดีๆนะผู้ชมใครที่หาร้านเติมเกมดีๆหรือว่ารวดเร็วทันใจเนี่ยก็แนะนำ MaAt Shop ท่านผู้ชม มาแอคต้องมาแอคร้านโคตรดีสวัสดีจ้ะ
ร้าน
สวัสดีจ้า
เธอคือใครเหรอจ๊ะ
ไหนบอกไม่ต้องแนะนำตัวไง
โอเคโอเคโอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันจ๊ะ
มันคือเกมอะไรยังไม่รู้เลย
เกม99วันในป่า
โอเค
<laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันจ๊ะ
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด
ในป่า99วัน
ในโลกไหมครับ100 วัน
เดี๋ยวคือคุณไม่เคยเล่นเลยเหรอคุณเตยเกมมันดังมากเลยคนเล่นตั้ง2 ล้านคนนะ
นี่ไงเรากำลังจะมาเริ่มวันที่1ด้วยกัน
โอเค
ไม่คุณคือเล่นไป161วันแล้ว
ใช่
โปรอันนี้คือต้องแบกใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะมาแบก
จะบอก
คุณเตยเอง
ว่าผมไม่รู้อะไรเลย
ซึ่งถ้ามาแบกคุณเตยเนี่ยก็ต้องเล่นคุณหมอนะเอา
งั้นผมต้องเป็นพยาบาลหรือเปล่าช่วยอ่ะ
มาไว้ฮิว คุณไม่มีเพชรคุณต้องไปฟาร์มเพชรก่อน
อ้าว
เฮ้ยแล้วมันอัปเดตใหม่มาแล้วนะไปคุณเข้าเกมเลยดีกว่า
ไม่มีเลยอ้าวแล้วเต้ยเป็นไรอ่ะ
คุณเตย ไม่มีอาชีพไง
อ้าวทำไมเป็นคนว่างงานอย่างนี้อ่ะ
<laughs> อันนี้รู้ไหมเนี่ยว่าต้องทำอะไรบ้าง ถือขวานก่อนมันจะให้ขวานกับไอ้นี่มากระเป๋า
ฮะ
โอเคเห็นไม้ไหมมันจะบอกให้เราไปขุดไม้อ่ะขุดไม้
ขุดหรือตัดต้องขุดเลยเหรอ
ตัดเว้ยขุดที่รากมันจะดึงได้ทั้งต้นไง ตัดต้นเล็กสิต้นใหญ่มันยังตัดไม่ได้ขวานเรามันยังกากอยู่ไง
โอ้ยอย่างกำอะอย่างเงี้ย คือต้องช่วยกัน
เตยต้องตัดต้นไม้ไปก่อนแล้วก็เก็บถือกระเป๋ามาเก็บนี่ไงกดเก็บเข้าไปในกระเป๋ามันจะเก็บได้5อันแล้วอันนี้คืออะไร
อือฮึ ต้นกล้าไว้ปลูก
เนี่ยก็ปลูกไว้เลยเนี่ยอันนี้แครอทนะแครอทเอาไว้กินมันจะมีแถบด้านซ้ายว่าหิว
เห็น
นั่นแหละถ้าเราหิวเยอะๆเราจะเลือดลดเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไม้ไปใส่กองฟืน
เราจะเก็บแครอทยังไงเออได้แล้ว
ดึงออกมาได้เลยถ้าเราใส่เต็มมันจะเปิด map
นี่ไง
อย่างเช่น map เห็นไหม map ตอนแรกมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไงแต่ถ้าเราใส่ไปมันก็จะเปิด map ให้เราไปหาของ
เอางี้ยิ่งใหญ่ยิ่งอันตรายหรือเปล่า
ต้อง
งั้นเราไม่ควร
ไม่มันจะยิ่งหาของได้เยอะขึ้นแล้วก็ถ้าเราเอาไม้มาใส่ในนี้สามารถคราฟของได้
<laughs> เมื่อกี้เต้เอาแครอทใส่กองไฟได้ด้วยเหรอ
ใส่ไม่ได้นี่แครอทตกอยู่นี่
มันแครอทหายอ่ะ
อยู่นี่
มีคนหายชื่อเด็กไดโนเสาร์
เฮ้ยบ้าน อ๋อใช่เดี๋ยวเราต้องตามหาเด็กด้วยนะแต่ว่านี่อันนี้มาดูกิจกรรมใหม่ก่อนเฮ้ยมันมีให้ตกปลาด้วยนี่เฮ้ยปลาฟรีดึงมาได้ไหมไม่ได้เอ้าเก็บได้เหรอ
ได้
นี
หลอกเหรอ่
โอ้มีคันเบ็ดให้
ไหนคันตรงไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ตรงนี้
เกาดิ
นี่ไงเกา
เกาเกา
มาตกปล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 า นี่ไงตกปลาแล้ว เฮ้ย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 อ้าวหูตกยากนะเนี่ย โยนเลยโยนเลยเฮ้ย ไปกลับฐานกลับก่อน
ทำไมอะ
มันจะมีกวางมานะ
เรนเดียร์เหรอซานตาคลอสปะ
ใช่ ซันตาคลอสเลยเก็บของก่อน
จะมาขอพรไม่ได้เหรอมันทำไมตรงนี้มีวิ่งวิ่งวิ่งด้วย
อันนี้มันเป็นที่เติมไฟฉายให้เรากับแคมป์ไฟมันบอกให้กลับแคมป์ไฟได้เห็นไหม
หิ่งห้อย กลับแล้วไงอ่ะไม่มีไม้
อ๋อมันบอกไฟในแคมป์ไฟมันจะดับนี่ว่าต้องใส่ถ่านกัน
ถ้าดับเราจะเป็นอะไร
ถ้าดับแล้วเหรอดับแล้วมันก็จะมีไอ้กวางเข้ามาได้กวางปีศาจ
ใช่ ก็คือตรงเส้นนี้กวางเข้ามาไม่ได้
นี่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 กวางมันคือตัวนี้
เว้ย เว้ยออกไปดูมันโอ้โอ้
งั้นไปดูไปดิไปดู ไปดูดิไปดูไปดูไปดูมันไม่กัดในคืนแรกมันจะไม่กัดเตยวิ่งไปมันจะไม่กัดเตยจริงๆ
ตกไปแล้วมันวิ่งหนีตกใจหมดเลย มันนึกว่ามันจะอยู่เฉยๆกระต่ายเลี้ยงได้ไหม
มันจะมาให้เราดูตัวเฉย ฆ่าได้ถ้าฆ่าขาได้ขากระต่ายมันจะมีให้แลกของด้วย
ผมเคยแอบเห็นว่าขากระต่ายมันเอาไปทำเป็นชุด
อ่ะโอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เกไง
เอานี่ไงมันมาแลกแล้วเนี่ยนี่เอาขากระต่ายไปแลกอ่ะเตย
กระเป๋ามันกากมากเลยอ่ะเต็มอีกแล้ว
ก็เต็มก็ต้องเอาลงไงเอาของมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยมันให้เลือกระหว่างขวานดีไฟฉายแล้วก็ถุงที่เก็บได้มากขึ้น
หวานนะ
ขวานแล้วตัดไม้ได้ดีขึ้น
ใช่
เฮ้ยแต่พี่ขอไปลองไปตกปลาก่อนแล้วกันนะพี่จะลองอีเวนต์ใหม่ดู
เดี๋ยวจะ ตกไม้มาไว้ที่บ้านให้
เฮ้ย
ต้นนี้ตัดได้หรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยได้ปลาแล้วแล้วอยากกินปลาไหม
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาแซลมอน
ปลาซาดีน
ปลาซาลาอุอุ้ยตกยาว
ซาลาอุอาราเบีย
อาดูอีอาราเบีย
อาราอุยไอ
เฮ้ยตกโคตรง่ายอ่ะเดี๋ยวเราเอาปลาไปแลกอะไรได้ไหมนี่ไงโอ้ยมันมีปลาหลายปลาเนี่ยมีปลาฉลามนะเนี่ยใช่ไหมอัปเกรดคันเบ็ดของคุณ
อันนั้นมีไส้เดือนด้วย
มันบอกว่าคุณไม่มีอ๋อเอาต้องถือคันเบ็ดเหรอต้องการ EFP
อุ้ย ไม้มากระเด็นเข้าไปในเครื่องแล้ว
แล้ว EFP หายังไงอะตกปลาเรื่อยๆเหรอไปพี่เอาปลาไปให้นี่ไงนี่ไงมันย่างปลาได้ได้แค่สองเนี่ยสองอันนี่
อันนั้นคือกำลังย่างเหรอ
อันนี้คือย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันลงแล้วมันก็ย่างให้เลยเสร็จเลยสุกเลย
ไหนเอามากิน
ลองกินดูเป็นไง เคี้ยวดังก้างเลยอร่อย
ที่ดินเต็มอ่ะ
เอา
ที่ดินเต็มอ่ะ
ตามก่อนอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่เราเจอถ้ำมาเนี่ยเตย
อุ้ยเนื้อกระต่าย
เก็บเนื้อกระต่ายมาแล้วด้วยนะ
<laughs> ขออีกรอบหนึ่ง
เก็บเนื้อกระต่ายมาด้วยหนูนี่เดี๋ยวต้องเอาพี่ยังไม่แลกของเลยเนี่ย
เมนู มันบอกว่าผิวหนังหมาป่าเอ้ยอยู่เฉยๆมันจะเดินไปเดินมาเหรอ
พี่เอาของอุ้ยกลางคืนมาแล้วกลางคืนมา
มันจะหาย
ขุดมาก่อนนะข้างนอก แต่ต้องระวังตอนกลางคืนมันมานะ
อุ้ยทำไมข้างนอกมันมืดแบบนี้อ่ะ
มันมาหาเตยนะ
มันจะกัดเหรอ
ไม่
นู่นนู่นนู่นแล้วนู่น
มันไม่กัดหรอกแต่ว่ามันจะสู้มันจะเดินมันจะสู้
แล้วเราก็สู้มันคืนก่อนได้ไหม
ได้เราสู้มันคืนก่อนมันจะได้ไม่สู้เราก่อน
งั้นพี่ก็ไปตุ้ย
เตยต้องสู้แต่แทนเอง
มันเลย ไม่อ่ะ
ทำไมพี่ไม่สู้ไม่เป็น
เอา
เอาเตยลองครับเตียงอะเตยลองครับเตียงครับเตียง
หลายตัวเหรอ งานหัตถกรรม
โอเคมันครับได้ครั้งอันเดียวนะตั้งไว้เลย
เอา
เอา โยนเป็นอย่างนี้มันจะตั้งได้ยังไงล่ะ
เอานี่
โอ้ยอันนี้คือยังมีเตียงเดียวอยู่นะเดี๋ยวเราต้องไปครับอีกเตียงหนึ่งมานี่เราไปล่าถ้ำไหมอยากไปล่าถ้ำไหมช่วยเด็กช่วยเด็กช่วยเด็กถ้าเราช่วยเด็กใช่ไหมเด็กคนแรกมันจะเพิ่มเตียงให้เรา
นอนได้ปะ อุ้ยโดดสูงไหม เอางี้เด็กมันเอามาทำอะไรได้บ้าง
เพิ่มวันให้เรา
อย่างเดียวเหรอ
น่าจะใช่ไม่รู้
ว้า วันนี้ก็ พี่
เตยต้องหมุนตีมันเอ้ยอันนี้อย่าไปเก็บหนังมันไม่ดี
ทำไมล่ะ
มันอันตรายเก็บไม่ได้เดี๋ยวพี่เก็บเอง
ทำไมทำแบบนี้
ไม่เดี๋ยวพี่เก็บเองมันอันตรายคือกดเก็บแล้วมันไอตัวกวางมันจะล่าเตยเตยอยากให้มันล่าเตยไหม
ไม่ใช่ว่าพี่จะโอ๊ยกล่องสมบัติไปทางนี้
ใช่เหรอ
ใช่
เตยเดี๋ยวเพิ่งไปเราต้องเติมไฟก่อนไฟมันจะดับ
ทำไม พี่จ๋าเลือดเตยจะหมด
ใช่เหรอไม่เป็นไรถ้าเตยมันเข้ามาในกองไฟเลือดเตยมันจะฟื้นฟูนะ
เออนี่มันลูกหลานชาวไฟเออร์
เห็นไหมเห็นไหม
ไฟเออร์
เดี๋ยวพี่ไปตัดไม้เติมฟืนให้ก่อนเพราะฉะนั้นเตยก็รออยู่ที่ฐานไปก่อนเติมเลือดไปก่อนโอเคไหมจวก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 วิได้ขากระต่ายมาด้วย
กระต่ายยังต้องกรีดร้อง
ต่ายร้องขอชีวิตกระต่ายร้องขอชีวิต
มันวิ่งได้ด้วยเหรอ
กระต่ายร้องขอชีวิ
แต่เพิ่งรู้มันวิ่งได้
ต อ๋อ อ๋อ
ยังไม่ตีกูนะไซ
เตยการที่เราจะเปิดกุญแจได้เนี่ยเราต้องฆ่าหมาที่มีปลอกคอสีแดงเห็นไหม
หมาใครอะมีปลอกคอได้ล่า
เตยจัดการเลยไป ล่ามันเลย
ล่า
1 เวท 1 1 เวท 1
โอ้ยนี
เว้ย
่ ไม่เท่าไหร่พี่เราเก็บซากเลยเดี๋ยวเตยตีให้
ได้เลยพี่เราเก็บของพี่เราเก็บของ
เฮ้ยแมว เฮ้ยมันลุมอ่ะมันลุม
1 เวท 1 นี่ไง1 เวท 1
หนูต้องล่อมันออกมาทีละตัว
ไหนพี่ดูพี่แอบหลุมศพดู
เจ้
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับทำไมถึงทรยศ
อ้าวมันหายตัวด้วย
โอ้โหมันฆ่าเสร็จแล้วมันหนี
มันเป็นนินจา
อ๋อ
ไม่เป็นไรพี่เป็นหมอพี่สามารถชุบเตยได้นี่อย่าพี่สุด
อย่างนี้ก็มีชีวิต refill ไปพี่
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ไม่ได้มีของไม่จำกัดมันต้องมีเจ้าของจำกัด
นี่ไง ไป แม่
โอ้
มันไล่เตยพี่ตีมัน
ย เตยต้องหมุนตีเตยต้องหมุนตี
พี่ตีมันมันไล่เตยเห็นไหม นี่ไงเขากระจอกไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยใครจะมาตาย
เอามันเปิดได้เลยนะนี่ไงเปิด
คุณจะถูกโจมตีในคืนนี้ต้องกลับไปที่กองไฟ
เอา มันมาแล้วเหรอโอเคไปตึงตึงจืดดืดึงตึงจืดดืดึง 1 เวท 1 1 เวท
ตึง ดึงตึงดึงดึงตึง
1 1 เวท 1 1 เวท 1
มาดิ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 ผมมาช่วย
จัดการมัน
อัศวินอัศวินอัศวิน
จัดการมัน จัดการมันจัดการมัน
บัลล่าใครจะไหววะอย่างเงี้ย
ตึงเกินเนี่ยแหละ
เปล่า
เอาศพมันใส่กองไฟเอาศพมันใส่กองไฟ
ได้
ลากเลยลากใส่ไม่ต้องเก็บใส่กระเป๋ายังไงแล้วเต้เก็บเด็กมาแล้วเหรออ้าวเว้ย
อุ้ย อยู่ในกองไฟ
โอ้แล้วไปเด็กโอ้ไปหาเด็กก่อนพี่เลย
เอ้ยฮะ
เห็นไหมมันจะสร้างเต็นท์
คือออกมาแล้วมีเต็นท์เองให้ออกไปช่วยทำไมหรือ
อ้าวมันเป็นนักกางเต็นท์อันดับหนึ่งนะเด็กอ่ะ
เด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือตอนนี้วันจะเพิ่มอีก3 วันแล้วมันจะอยู่กับเราไปอีกเหรอ
ใช่มันจะอยู่กับเราไปตลอดเลย
ไม่กลับบ้านเหรอ
คือมันจะเพิ่มวันให้เราอ่ะ
คุณไม่กลับบ้านเหรอ
มันไม่กลับบ้านสิ
อุ้ยมีคนมาใหม่ไอ้นี่หัวปลาหมึกชื่อเด็กคาเคนรู้ไหมคาเคนมันแปลว่าอะไรพี่
นี่คาเครน ปลาหมึกยอก
เวอ
ปลาหมึกปีศาจ
ร์และ octopus ล่ะคืออะไร
คาเคนคือปลาหมึกยักษ์ octopus คือปลาหมึกตัวเล็กอ่ะใช่ไหม
octopus คือไอติม
octopus มันคือปลาหมึกอย่ามามั่ว
ไอติม
ไปพี่ยังไม่ได้เข้าถ้ำไปเลยแต่เปิดกล่องหรือยังในถ้ำอ่ะ
อุ้ยของดีลืมเปิดได้ยังไง
โอ้ย
ยา ทางไหนนะ
ระวังขวานดีกับอาวุธเอาอาวุธดีกว่าพี่จะเอาอาวุธมาช่วยเตยมา
โอ้ยไม่ต้องเชื่อหรอกระดับเตยอ่ะไม่มีตายอยู่แล้ว
เตยรอพี่ก่อนแล้วเตยไปไม่รอระวังนะ
ไม่กลัวพี่มั้น
รู เหรอกล่องมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าประตูไม่ใช่หรอแต่หวังนิดนึง
อุ้ยได้เมล็ดมาเตยได้ไฟฉายกลับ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 เฮ้ยเฮ้ย
ขอมาไม่ให้ อุ้ยอุ้ย อะไร
นกฮูก
ครับ อย่าเสียงดังพี่มีตกใจ
มันมานกฮูกมันมามันคือตัวอะไรไม่รู้
ไหนบอกผู้เซียนเกียนในการเล่นไม่รู้สิ
นี่ไงมันกำลังจะบอกเราเรียบร้อยมันโดนฉกไปเลย
นกฮูกหรืองูอะ
มันบอกว่าเป็นมันบอกว่านกฮูกที่เก่าแก่ตื่นขึ้นแล้วปลูกผักก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะวางไฟด้วยนะ
เวอ
นี่ตกแต่งให้สวยงาม
ไม่เห็นจะสวยเลยถ้าโอ้
นี่เป็นไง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 
สุสานมะนี่
นี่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 นั่งก่อนนั่งก่อนเหนื่อยแล้วนั่งก่อนเตยอยากนั่งไหม
แม่แต่มีเตียง
ก็ไม่ต้องนั่ง เอามาดีกันดีกันดีกันอุ้ยเป็นไงอาวุธพี่โหดไหม
เตยโหดอาวุธไม่โหดคนถือโหด
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค
คนที่อยู่หลังพวงมามุดคือคนที่โหดโหดคู่คุณไหน
What the fuck มันมี map ด้วยนะเตยรู้เปล่าเราสามารถเปิด map ได้กดตัว M ที่ครับมาให้แล้ว
<laughs> ดูไม่เป็น
<laughs> เราก็ดูสิมันก็มีขึ้นบอกว่าตัวเราอยู่ตรงนี้นี่
ไม่รู้
เอา
นักเดินทางที่ดีเขาไม่ดูแมปกันเพราะว่าเขาจำได้อยู่ในสายเลือด
โอเค โอเคสายเลือดเลยโหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรามานับคิวนะผู้ชมว่า รอดกี่วันและเขาตายกี่ครั้งโอเคไหมท่านผู้ชมเก็บไว้ในใจคือเขาตายไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะขึ้นรูปเอ้าทำไมอ่ะ
อะไร ไม่ต้องให้เตยเล่นถึงวันที่161เท่าพี่ไงถึงจะนับ
มันโอ้ยมัน161เลยเรามันนานนะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่นับว่าผมตายนะเพราะผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่น
เอ้าก็ต้องนับสิไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเขาก็คือคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ชำนาญใช่หรอคุณลืมหรอ
ใช่ผมเป็นผู้ชำนาญกวัน
แล้วผมจะให้คุณโฉดไง
เอางี้ฆ่าเพื่อนได้ไหม
ว่าไง ฆ่าไม่ได้
โอเคจัด
เกือบแล้วไงท่านผู้ชมแล้วจะฆ่าทำไมอ่ะไม่เข้าใจ
แทงหมดอะ แทงตูด
<laughs> อย่าเก
ทำไม
ไม่มีอะไรจ้ะแล้วเตยอยู่ไหนอ่ะระวังตายนะพี่บอกให้นะ
ไม่กลัว
เอา
ทำไมเราต้องกลัว
เตือนแล้วนะ
ในเมื่อเราเป็นนักข้ามอันดับหนึ่งอันดับตึง
เบียวเฉยเฮ้ยเอามีปืนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ โอ้ดูดิโอ้มีปืนแล้วไม่รออ่ะดูดิ อ่ะ <laughs> เก
<laughs> เอางี้
ไม่
พี่ปลูกเตยตัด
พี่ปลูกพี่ทั้งปลูกทั้งตัดอะตอนเนี้ย
ไม่พี่ปลูกด้วยนะ
ใช่โอเคพี่ปลูก
หูขนหัวพี่อะปลูกด้วย
เอา
มีอยู่3 เส้นอะ
มันสามเส้นยังไงอะ1 2 3 4 5 6
A few moments later.
88 89 91 91ต้นแล้วบอกพี่มี3เส้นไง
ก็มีแค่3 เส้น
เราต้องขึ้นนี้ข้างบนเตยไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนั้นสำรวจคือเราต้องไล่เปิดกล่องนะเข้าใจไหมเราจะเก็บของได้เยอะเนี่ยแต่ไม่เปิดกล่องเลยนะเห็นไหมกล่องมันเพียบเลยนะ
คืออยากให้พี่เปิดไง
มันเปิดได้ทุกคน อุ้ยถุงดีเอาไหมเก็บได้นานเก็บได้เยอะเก็บได้ลอยอ่ะในหอก2 อันโอเคอ๋อคือมีคนแบ่งปัน
อืม ใช่พี่เอา
มีน้ำใจมีน้ำใจไป
ใช่ เพราะว่าถ้าถือสองอันมันก็จะเป็นเซลฟิต
เตยฟิตในเรื่องเกม ROV มั่วเรื่องแล้วเตยมานี่เร็วไม่มาฟาร์มหรอมาฟาร์มกับพี่สิพี่จะพาเตยฟาร์ม้เนี่ยอย่าเตยเล่นยากนะพี่บอกให้เตยเล่นไม่เป็น
โอ ไม่อยากจะโม้ว่าเตยได้
พี่จะมาสอนเตยเล่นเนี่ย
ไม่อยากจะโม้ว่าได้ของดีมาเต็ม
แล้วนี่กล่องดีนะเนี่ยอุ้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 ยเชี่ยโอกาสออก 0.01%
โอเค เครื่องบินเหรอ
เนี่ยโอกาสออก 0.01% เอาไม่เชื่อโอเคไม่เชื่อพี่
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็มาหาพี่สิไปไหนอะ
ออกสำรวจ
โอเคไปด้วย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 ตึมจีดึมตึมอุ้ยไฟฉายเพียบเลย อุ้ย
ถือไม่ได้แล้วเหรอ
ว้ายเฮีย
พี่ตกใจ
มันมาข้างหน้าเมื่อ่กี้
พี อ่ะ
ก็มันมาข้างหน้าพี่ตกใจมันอะ
โอ้
เฮ้ยมันจะขึ้นมาเตย
ฮะ
มันจะขึ้นมาหาเราเนี่ย
โดดลงไปตายปะ
ไม่รู้แต่ว่าพี่เตยอย่าโดดลงไปถ้าโดดลงไปมันจะมาได้ตอนเนี้ยเฮ้ย
ไม่เก็บของไม่ได้แล้วเหรอ
เตยคือมันติดรั้วอยู่ข้างล่างเราเอาดิเก็บอย่าโดดลงไปโดดลงไปตายนะดี อย่าพักมันหล่นนะเตยเตย อย่ามันจะหล่นอ่ะ อ้าว หุ้ยพี่ลอยได้
นกมันบินนกมันบิน โอ้พี่โชคดีมากเลยอ่ะเช้าพอดีเลยอ่ะอุ้ย
มันตอนเช้าไงมันตอนเช้าไง กะจะฆ่าแกงกันเลยท่านผู้ชมแล้วเราขึ้นนี้ก่อนละกันนะเตยเดี๋ยวต้องเก็บเขาเรียกว่าไงอะเสบียงของเรานะ
ผมเปล่า พี่ทำบ้านได้ไหมอ่ะอยากมีบ้านอยู่อ่ะ
ได้งั้นเราต้องขุดบ้าน
พี
ขุดไม้นี่ห่ว่าไม่ใช่ขุดบ้าน
เก็บไม้ไปแล้วเตจะตัด
โอเคเตยตัดไม้นะเพราะว่าเตยมีขวานดีเตยต้องมีขวานโหดขวานนี้
เมื่อไหร่จะตัดอันใหญ่ได้อ่ะ พี่รีบปลูกต้นเล็กเลยต้นเล็กแถวบ้านเราหมดเกลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดโต๊ะ craft ท่านผู้ชมเพื่อเราจะไปทำไอ้นี่เห็นไหม cooking rod คือมันเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารต่อไปถ้าเรามี cooking rod
ขออีกรอบนึงชื่ออะไรนะ
cooking rod เอามันไม่อ่าน cooking rod หรออย่ามามั่วนะท่านผู้ชมอ่ะมันอ่านว่าอะไรอ่ะ log
ตัวพีข้างหลังมันเป็นล็อต
pot log pot
ตัวแรกเป็นล็อตเลยทีเนี้ย
ไม่ตลกไม่ตลก
เอาเจ้าหงี้ชะเจ้าหงี้ชะเจ้าชะ
ไม่ได้ตั้งใจ อะไรอะ
บ้านดนตรี
ไม่ใช่มันบอกว่าไอตัวหน้าไม้มันกำลังจะออกมา
แล้วไงอ่ะ
เอามันจะเอาเราสุดนะมันมาบุกบ้านเราเตย
ตีมันได้ไหม
จัดการมันจัดการมันจ
อ๋อั
ดการมัน
พี่ไม่มันมีกวางด้วยนู่นมันยืนมองอยู่
อุ้ยมันเอ้ยมันพี่จะตายเตย
ไม่ตาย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 
โอเค
กวางหนีไปแล้วเฮ้ย ของดีอ่ะเนี่ย
เอาไปใส่นี่เลยไปใส่ที่โต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับไปเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มไม้ท่านผู้ชมเพื่อตอนเช้าเราจะได้ไปสำรวจคือเราไม่กลัวอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ เกล
พวก ซอมบี้คืนชีพอะ อุ้ยว้าว อุ้ย
อุ้ย
คือมันมาแล้วแต่ไม่บอกพี่เลยนะ
อะไร
หมกนะได้หมกนะ
พี่ หอมหมกห่วงเอาไปฝากว่าเฮ้ยตีได้ปะ
ตีมันดิตีมันดิฆ่ามันถ้าเราตีมันตายเราจะได้ของโคตรโคตรเยอะ
เชิงเหรอ
จริง
มามันอ้าว
มันไปละ ไม่ทันละแต่ช้าไง
คืออะไรอ่ะมันขี้อายหรือมันอะไรมันกลัว
มันจะรอมันคือมันกลัวเตยเกตูดมัน
มันอยากเกตุดเลย
What the fuck
มันเดินมาตอนที่แบบเราหันหลังอ่ะ เฮ้ย
อะไร
ดอบหนัง
หนังไม่ดีอะไหมพี่เก็บเอง
ไม่คือเขาไปครับชุดไงจะเข้าเมืองหนาว
เตยรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ต้องเมืองหนาวก็ต้องมีชุด
เข้าเมืองหนาวมันต้องมีชุดนะ
เพราะว่ามันจะหนาว
โอเคเราเติมเสบียงก่อนนะผู้ชมเราต้องกินอาหารให้เต็มนะเตยต้องกินอาหารให้เต็มก่อนนะโอเคไหม
อือฮึ
พร้อมยัง ไปออกล่า
อือฮึ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจ map ตรงนี่ท่านผู้ชมกล่องทองเอ้าใครไปสำรวจมาแล้วเนี่ยมีคนไปสำรวจมาแล้วหรือเปล่าทำไมมันเปิด map อย่างนั้นล่ะ
พี่ไปทางไหนอะ
ทางนี้กด map มาสิแล้วมันจะเห็นตัวละครเตยเห็นไหมว่ากำลังชี้ไปทางไหนโอเคเตยก็ตามพี่มาคือ map ตอนนี้เราสั้นมากเลยวิได้ชุดเกราะ หวานหมูเก็บถ่านเนี่ย
หมูหวาน
เดี๋ยวเราจะฟาร์มถ่านแล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมไฟท่านผู้ชมพอเราเติมไฟเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปิด map เราก็จะฟาร์มได้มากขึ้น
ปราสาท
ไหน
หินตะเสาเอาไปเหรอ
ไม่ใช่ปราสาท ขุดไม้ไปรีบเติมไฟรีบเติมไฟช่วง เปิด map เรียบร้อยเปิด map แล้วไป map ฟังขึ้นละกลางคืนแล้วกลับเข้าแคมป์ไฟก่อนไหม
กลัวอะไร
โอเคสู้ๆนะพี่เราเตยอยู่ที่บ้านนะ
คนกากก็อยู่บ้าน
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรอดูนะแล้วผมจะรอดูตอนกลางคืนว่าเขาจะโหดขนาดไหน
เฮ้ย แน่นอนไอ้เหี้ยพี่จ๋า
อะไร ไหน ว้ายมีแต่มาตีทีนึงน่ะเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วไม่ฟัง
อะไรเขาเรียกว่าไอ้นี่ถอยกลับมาให้พี่ดูให้พี่ได้ถ่ายคลิปว่ามันมีนกฮูกวิ่งกับพื้นไงแล้วที่แล้วไปมันอยู่กับพื้นแล้วมันขึ้นมาไม่ได้ไง
ท่านผู้ชม มั่วเลยอ่ะท่านผู้ชมอันเนี้ยเตยเพิ่งเปิด
เอ้า
ว้าย
ครับ
เตยมันมีศัตรูเยอะมากเตย
เฮ้ยชีจะไปแล้วไปแล้วไปด
พี่บอกว่ามันมีเยอะมากพี่บอกว่ามันมีเยอะมาก
ี ก็งานครับ
จัดการมาจัดการมาจัดการมาเราไหวเราไหวเราไหว
ก็งาน รีฟิลเลือด นี่เติมเลือดอยู่
โอเคเติมเลือดเติมเลือดไปก่อนเติมเลือดไปก่อน
อ๋อ มันเติมไม่ได้เหรอตรงนั้นอะ
เติมได้ โอเค
เอาดับฮะ
มันเอามันให้เติมแค่นี้ไงเลือดอ่ะไป
โกหกปะเนี่ย
ไม่โกหกเปิดประตูชั้นต่อไปมันจะฟาร์มเพชรนะไป เฮ้ยเชิด ตึงจึงจืดดึงจึงจืดดึงเป็นไงเป็นไงเป็นไงเริ่มมาแล้วก็ฟาร์มแล้ว โป้งชิกชิกโป้งชิกชิกว้ายโป้งชิกชิกโป้งชิกชิก
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้
โป้งชิกชิก
หน่วยพยาบาล
โป้ง อ้าวพร้อมนะท่านผู้ชมพร้อมนะ1 2 3ไป จุกูบึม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 จุกก่อน อ้าวอ่ะจบละ
ปืนคืนชี
เตยเอา bandage ไปปั๊มยาก่อนอุ้ย ไปจัดการมันตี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 มัน
อยากเล่นหนัง
ตีมันตีมัน ตีมันตีมันก่อน
ไม่ไม่ไม่
ว้ายพี่บอกให้ตีมันก่อน เตยระวังอย่าไปจ่อนะอย่าจ่อนะสวยหมดแล้วปะ
มัมมัมมัม
ตึงท่านผู้ชมตึงตรึง
easy
เตยถ้าเราขึ้นไปชั้นโหดมันจะโหดกว่านี้นะ
easy โอ้ยหิวข้าวแล้วมันกินข้าว
โอ้ดิเช็ดลุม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 
หิวข้าว
ลุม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 โอเค ล่า เตย
พี่ไม่
มันตึงมันโหดมันโหดมากเดี๋ยวพี่จัดการมันพี่จัดการมันสวยมันมีอีก
โอ้โห ชีบายชีบาย
ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละท่านผู้ชมอุ้ยเชี่ยเตยตายเหรอโอเค
ระหว่างที่เตยกำลังสู้พี่วิ่งลงมาข้างล่าง
ไม่เดี๋ยวพี่จัดการให้เป้งจิกจิกเป้งจิกจิกหลบเป้งจิกจิกหลบเป้งหลบโอ้จุกมีเป้าอุ้ยเปิดแล้วท่านผู้ชมมี bandage อันสุดท้ายซุปเตยพอดีเห็นไหม
บอกแล้วมันต้องให้เบนเนตมาหรือ
อุ้ยของอย่างเยอะอุ้ยกล่อง อันนี้คือกล่องที่ดีที่สุดเตยมันคือกล่องที่ดีที่สุดมันคือกล่องปีศาจ ถ้าเตยเปิดได้ของดีเตยก็จะแจ่ม เตยเปิดได้ไหนชุดเกราะเหรอ
ก็
อุ้ย เตยฟังมันคือเกาะที่ถึกที่สุดมันคือเกาะที่ดีที่สุดในเกมเกาะนี้มันเกาะสะท้อนด้วยนะแบบว่าถ้าสมมติว่ามีตัวศัตรูมาตีเตยอ่ะมันจะสะท้อนอุ้ย ถุงเอาลงไปทำไมอ่ะมันกลางคืนอยู่
อ้าวช่วยด้วย
ขึ้นมายังไม่ได้เปิดกล่องเลย อยู่ไหน
ทำไมวิ่งช้าอย่างเงี้ย
ลงมาแล้วขึ้นมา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  Holy shit Holy shit Holy shit โอ้เตยพี่ไม่มี bandage แล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ
เตยก็ต้องรอเตยเผลอลงไปไงไปแล้วชมเดี๋ยวผมจะเปิด
ก็นึกว่ามันคือของอ่ะ
มันคือของยังไงล่ะมันบอกว่าทางออกเนี่ย
มันห้อยอยู่ข้างบน มันเป็นถุงอะไรไม่รู้
ไหนถุง
เนี่ย
มันเชือก
ถุง
เปิดกล่องเพชรเนี่ยแต่ไม่ได้เปิดกล่องเพชรแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเตยเข้ามาเปิดได้เดี๋ยวพี่จะหา bandage มาชุบเตยก่อน กี่อันเนี่ย5 อันเลยนะโอ้โหหวานไปก่อนแล้วชมอิ่มสบายแล้วอ๋อเจี๊ย
เอาไปนอ
โอเคเตียงนอนเตียงไหน
น เป็นไง
ไม่ก็เตยนอนรอก่อนเดี๋ยวพี่จะหาก่อน
แล้วดูอีเด็กนี่มันมายืนมองอะไรคืออะไรไว้อะไรเหรอ
มันจะมาช่วยเตยหรือเปล่าอ่ะ
ช่วยอะไรมันมา
อุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วคืนนี้
ยืนเยอะเยอะ
มันมาด้วยเตย
เอาชีวิตรอดไปสิ
มันยากนะเราไม่มีที่กำบังอ่ะ
นี่ก็ยืนอยู่บนนั้นอะ
ไม่ได้มันมีตัวยิงไกล
พี่ก็ขุดดินอะ
ขุดดินไม่ได้
โอ้ยพี่ก็ขุดหลุมลงไป3บล็อกแล้วก็บล็อกดินปิดหัว
ไม่ใช่ Minecraft นะเจอมันไง
ไอ้กวางมา
ใช่กวางมันมานี่ตัวนี้ก่อนเลยพี่ชม
ทำไมพี่ไม่ยิงตัวยิงก่อนอะ
เฮ้ยเชี่ยโอ้ my god
แปลว่าไม่รอดแน่เลย
เฮ้ยเชี่ยพี่ว่าจริงๆพี่ว่าเราอาจจะไม่รอดเต
แปลว่าพี่ไม่รอดวะ
ยพี่ว่าพี่ไม่รอด
เลือดพี่ไม่เหลือแล้ว
พี่ต้อง อ้อตาย
เอาชีวิตเราได้35 วัน1 เดือนไง อายคนอื่นเขาอ่ะพี่เล่นแค่30 วันตายโหงอย่างน่าเกลียด
ไม่แล้วคือ30 วันก็คือ 1 เดือน
เอางี้ 30 วันอย่างน้อยเฉลี่ย10 วันตายทีนึงอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่เอาอ่ะ
เวอร์ โอเคท่านผู้ชมแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าเล่นกับพี่ไหมเนี่ย
อีนะ
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ <laughs> จุ๊บ